เคยคิดกันไหมว่าเราสามารถกู้เงินด่วนได้โดยไม่ต้องมีหลักประกัน หลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีหลักประกันจะกู้เงินได้ยังไง ทำได้จริงเหรอ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ จริงๆแล้วการขอสินเชื่อไม่มีหลักประกัน มีหลากหลายวิธีที่หลายธนาคาร และสถาบันการเงินนั้นเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่ต้องมีหลักประกัน เช่น คุณสมชาย เขาเพิ่งเริ่มทำธุรกิจไป ต้องการเงินทุนฉุกเฉิน แต่ไม่มีหลักทรัพย์ เขาก็ไปที่ธนาคาร ซึ่งพบว่าธนาคารก็สามารถให้สินเชื่อได้ เพราะว่าเขามีรายได้ที่มั่นคง การขอสินเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้ไม่ได้ยุ่งยาก แค่คุณมีรายได้ที่มั่นคงและไม่ติดเครดิตเสีย การกู้แบบนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีทรัพย์สินมาค้ำประกัน นอกจากนี้ยังสามารถใช้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น การกู้เพื่อศึกษาต่อ หรือเพื่อการลงทุนในธุรกิจ สมมุติว่าคุณสมหญิงมีแผนจะขยายร้านค้าขายของออนไลน์ แต่ไม่มีที่ดิน หรือมีรถยนต์เป็นหลักประกัน เธอก็ใช้สินเชื่อส่วนบุคคลในการขยายธุรกิจ เพราะการกู้เงินแบบนี้ไม่ต้องใช้หลักประกัน จึงสะดวกและรวดเร็ว สำหรับคนที่ไม่มีหลักประกันในการกู้ยืม นี่คือ เจ็ด ไอเดียที่อาจจะเป็นประโยชน์ ไอเดียที่หนึ่ง สินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคาร หากคุณมีประวัติการเงินที่ดี และสามารถแสดงรายได้ที่มั่นคง สินเชื่อส่วนบุคคลก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ไม่ต้องใช้หลักประกัน เราก็จะมีให้เลือกหลากหลายธนาคารชั้นนำ ไอเดียที่สอง สินเชื่อเพื่อการศึกษา บางธนาคารจะมีสินเชื่อที่ออกแบบมาสำหรับนักเรียน หรือผู้ที่ต้องการเงินทุนเพื่อการศึกษา โดยไม่จำเป็นต้องมีหลักประกัน อย่างสองธนาคารชั้นนำ เช่นออมสินและกรุงไทย ไอเดียที่สาม การกู้ยืมเงินองค์กร หรือกองทุนช่วยเหลือ บางองค์กรนั้นหรือกองทุนรัฐบาลนั้น อาจจะมีโปรแกรมให้ยืมเงินโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกัน เช่น กองทุนสำหรับผู้ประกอบการใหม่ หรือเงินทุนสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่า เอส เอ็ม อี Fund ไอเดียที่สี่ สินเชื่อจากบริษัททางการเงิน หรือสถาบันสินเชื่อไมโคร มีหลากหลายสถาบันให้สินเชื่อที่ไม่ต้องการหลักประกัน อย่างออมสินก็เพื่อคนที่มีรายได้ไม่สูงมากนัก หรือบริษัทเงินทุนแล้วก็บัตรเครดิตต่างๆ ซึ่งจะต้องแลกกับอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูง ไอเดียที่ ห้า ยืมเงินจากครอบครัวหรือว่าเพื่อน หากสามารถยืมเงินจากคนที่ไว้ใจได้ เช่นครอบครัวหรือว่าเพื่อน อาจจะเป็นทางเลือกที่สะดวกแล้วก็ไม่ต้องมีหลักประกัน แต่ต้องตกลงเงื่อนไขการคืนเงินกันให้ชัดเจน ไอเดียที่ หก บัตรเครดิต สำหรับผู้ที่มีบัตรเครดิต การใช้วงเงินบัตรเครดิตสามารถเป็นทางเลือก ในการกู้ยืมเงินในกรณีที่ไม่ต้องการหลักประกัน แต่ต้องระวังในการใช้จ่ายแล้วก็การชำระคืน ในส่วนนี้จะมีทั้งแบบถอนเงินสดและแบบผ่อน และไอเดียที่ เจ็ด สินเชื่อด่วนจากแอปพลิเคชันมือถือ บางแอปพลิเคชันมีบริการสินเชื่อด่วนที่ไม่ต้องมีหลักประกัน เพียงแค่ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลและประวัติการเงิน แม้ว่าการกู้ยืมเงินด่วนแบบนี้จะดูง่าย แต่ก็ควรระวังดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูง หากไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด ก็อาจจะมีผลกระทบต่อประวัติการเงินของคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณสมชายที่เคยยืมเงินจากธนาคารไปในการทำธุรกิจ แต่เพราะเขาไม่สามารถจ่ายคืนได้ตามเวลาที่กำหนด ทำให้ประวัติการเงินของเขาติดเครดิตเสีย แนะนำว่าก่อนกู้ควรคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้และเงื่อนไขของการกู้ สรุปได้ว่าการกู้เงินด่วนแบบไม่มีหลักประกันทำให้คุณสามารถเข้าถึงเงินทุนได้ง่ายๆ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของดอกเบี้ยและการชำระคืน ซึ่งแนะนำว่าหากคุณคิดจะกู้เงินด่วน อย่าลืมวางแผนการเงินให้ดีแล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขให้ครบถ้วนด้วย หากคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ